สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับโลกอันสมบูรณ์ไปเริ่มกันเลยครับภูเขาเนี่ยสองข้างทางนะเรียงสลับสูงต่ำเต็มไปด้วยต้นไม้เนี่ยสูงรวมๆ100 มีเสียงสัตว์ร้ายเนี่ยคำรามอยู่บ่อยครั้งทั้งยังมีปักษาอสูรเนี่ยบินผ่านไปเส้นทางก็กว้างมากทว่าก็ไม่ราบเรียบแต่ก็ไม่มีผลกระทบเนี่ยต่อหอยทากสีดำมันคลานอย่างราบรื่นมิหนำซ้ำเนี่ยยังเร็วกว่าม้าที่วิ่งห่อเสียอีก ปู่สามเนี่ยกับชายหนุ่มหลายสิบคน รวมไปถึงซือหาวนั่งอยู่บนหลังหอยทากมุ่งหน้าไปยังเมืองโห เสือกิเรนเนี่ยสีดำตัวหนึ่งโผล่มา กลายเป็นกิเรน เสือเนี่ยแบบว่าหัวเป็นเสือแรดูอัปรักษ์เนื้อตัวเต็มไปด้วยเกล็ดสีดำมองคนเนี่ยแวบหนึ่งสุดท้ายก็จากไปไม่จู่โจมแต่อย่างใด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกพวกเขาเนี่ยเจอกับสัตว์ประหลาดเนี่ยยิ่งใหญ่ระหว่างทางหลายตัวแล้วแต่เมื่อพบกับคนกลุ่มนี้รับมือยากจึงไม่โจมตี ปู่สามเนี่ยเคยได้ยินชื่อเผ่าเมฆหรือไม่ ซือหาวถามเขาขึ้นสวรรค์โดยค่ายกลของเผ่าเมฆคิดว่าคงไม่ไกลเนี่ยจากเผ่านี้มากเคยได้ยินลางๆปู่สามเนี่ยพยักหน้าตอบให้ อยู่ที่ใดไกลจากที่นี่ไหม ซือหาวเนี่ยถาม ข้าเคยเนี่ยทัศนาจรเมื่อตอนหนุ่มๆเคยเนี่ยได้ยินว่าเผ่านั้นเนี่ยยิ่งใหญ่เป็นล้นพ้นทั้งยังเนี่ยไกลเหนือคำจะบรรยายไม่อยู่ในแคว้นสายฟ้าเนี่ยของเราปู่สามกล่าว เผ่าเมฆเป็นตระกูลที่เก่าแก่อย่างยิ่งมีผู้สืบทอดสามัญอย่างยิ่งบนสวรรค์แคว้นที่ตั้งอยู่เนี่ยตั้งชื่อว่าแคว้นเมฆ เลิศล้ำปานนี้เชียวหรือ ซือหาวเนี่ยแปลกใจจากนั้นก็คุณคิดเขาเนี่ยรู้สึกว่าคงเป็นเพราะเส้นทางเนี่ยทะลุมิติระเบิดทำให้เขาเนี่ยห่างไกลจากตำแหน่งเดิมปรากฏกายเนี่ยอยู่ในแคว้นสายฟ้าจู่ๆลมก็พัดกรรโชกเงาดำเนี่ยประดุจเมฆดำเนี่ยทะมึนเหาะผ่านไปมันเป็นปักษาตัวใหญ่ตัวหนึ่งขนนกสว่างไสว แววตาคมกริบ เมื่อกลางปีกก็มีเนี่ยขนาดร่วมร้อยจ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านปู่สามหมู่บ้านของท่านก็เข้าร่วมคัดเลือกด้วยหรือ เด็กพวกนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แข็งแกร่งไม่พอคงจะพ่ายแพ้ยับเยินแหละมีคนหลายสิบชีวิตเนี่ยบนหลังปักษาเห็นได้ชัดว่านี่เป็นผู้กล้าแห่งหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง นำเหล่าเนี่ยชายหนุ่มเข้าร่วมการประลองกำลังหยอกล้อเนี่ยอย่างเจตนาดี เจอกันเมื่อถึงเวลาจะให้พวกเจ้าได้รู้จักความร้ายกาจ เหล่าชายหนุ่มเนี่ยหมู่บ้านจูไม่พอใจ ปักษาศูนย์จากไปพวกเขามาจากหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งความสามารถไม่ธรรมดารู้ได้จากสัตว์พาหนะของพวกเขา เมื่อเดินทางไปอีกไม่กี่ร้อยลี้ธรณินเนี่ยค่อยๆกว้างขวางต้นไม้เนี่ยลดน้อยลง เห็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ลำไรตั้งอยู่เนี่ยบนเส้นขอบฟ้าในที่สุดก็มาถึงแล้ว เมืองไหว เป็นเมืองที่มีประชากรหลายหมื่นคนพูดกันว่าใหญ่ไม่ได้แต่ก็ไม่ถือว่าเล็กนัก หน้าประตูเมืองเนี่ยมีต้นไม้แก่แผ่กิ่งก้านใบไม้รกครึ้มกีบดอกขาวเต็มต้นมันเป็นต้นไหวโบราณสูงกว่า100 จ้าง เมืองนี้เนี่ยตั้งชื่อตามชื่อของมันมันเป็นเทพารักษ์ของเมืองไหว ประตูเมืองอยู่ตรงหน้าคนไม่น้อยแล้วสัตว์พาหนะบางส่วนเนี่ยเข้าแถวรอเข้าเมืองวันนี้คึกเคนเนี่ยอย่างยิ่งผู้กาหนุ่มสาวเนี่ยหลายเผ่าต่างก็มาแล้วรีกไป ห่างจากประตูเมืองเนี่ยไม่ไกลแล้วมีคนตะโกนขึ้นทันใดงูสีเงินตัวใหญ่ยักษ์เลื้อยคลาน มันเนี่ยยาว100 จ้างโผล่มาพร้อมกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง อหังกาสุดแสนเพีย งูสีเงินเนี่ยสะบัดหางหวดลงบนหอยทากอย่างจังทำให้มันเซทราแทบจะกิ้งออกไปแล้วและเหล่าชายหนุ่มเนี่ยบนหลังมันกระโดดเนี่ยลงไปมากกว่าครึ่ง พวกเจ้าเนี่ยจะทำอะไรกันรังแกกันหรือเหล่าชายหนุ่มพิโรธลุกขึ้นและตวาดเสียงดัง รังแกหรือหอยทากตัวหนึ่งขวางทางอืดอาดยืดหยาดควรจะหลบไปไม่ใช่หรือคนบนหลังงูสีเงินเนี่ย เรานั้นก็ยิ้มเย็นไม่แยแสแต่อย่างใด ชายหนุ่มหมู่บ้านจูเนี่ยหลายคนทนไม่ไหวเลือดขึ้นหน้าเตรียมจะพุ่งเข้าไปจัดการแต่ถูกปู่สามห้ามไว้ ตะคอกหยุดความเดือดร้อนเนี่ยพวกเขา ทำไมอยากใช้กำลังหรือพวกเจ้ารองเข้ามาชายหนุ่มคนหนึ่งบนหลังงูเนี่ยกล่าวพางเสียยิ้มมองเย้ยชาวบ้านจูจองหองเหลือเกินชาวบ้านเนี่ย ชายหนุ่มหมู่บ้านจูเนี่ยคนหนึ่งทนไม่ไหวอยากลองมือหยุด ปู่สามเนี่ยปามเราชายหนุ่มเขารู้ดีว่าเด็กในหมู่บ้านของตนไม่ใช่คู่ต่อสู้นี่เป็นคนของหมู่บ้านงูแข็งแกร่งอย่างมากในตระกูลมีอัจฉริยะยิ่งใหญ่มากมายทั้งยังเคยเนี่ยเกิดข้อพิพาทกับตระกูลเราอย่าสนใจยั่วยุของพวกเขา ปู่สามเนี่ยกล่าวเกรงว่าพวกเขาเนี่ยจะเสียเปรียบ ซื้อหาไม่ลงมือแต่อย่างใดเขาเนี่ยเพียงมองเงียบๆเขากำราบอีกฝ่ายได้แต่หากเขาเนี่ยไปจากที่นี่แล้วก็อาจเกิดหายนะอย่างน้อยครั้งนี้เขาก็ไม่อยากลงมือพวกเจ้าระวังตัวไว้ชาวบ้านงูวางท่าใหญ่โตทิ้งคำพูดชนีไว้แล้วจากไป ท่านปู่สาม ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างก็กำหมัดแน่นอยากเจ็บใจ อย่าบูมบามข้าได้ยินว่าหมู่บ้านงูสนิทชิดเชื้อกับคนชั่วเราอยู่นอกหมู่บ้านอย่าหาเรื่องจะเป็นการดีกว่าอดทนก่อนปู่สามเนี่ยปลอบใจ ระแวกนี้เนี่ยยังมีคนจากหมู่บ้านอื่นต่างก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดทยอยกันเข้าเมืองต้นไม้เนี่ยแก่ตั้งตะงานหน้าเมืองมันนิ่งไหวติง หากเนี่ยไม่ใช่เพราะมันเนี่ยสูงใหญ่คงจะไม่ต่างอะไรจากต้นไม้ทั่วไปฝูงชนเข้าเมืองมีคนพาไปยังที่พัก จำเพาะ คึมทันใดนั้นทุกคนก็สะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงฟ้าผ่าเนี่ยคำราม แผ่นดินสั่นไหวเบาๆนครเก่าแก่ไม่เงียบอีกต่อไป มีสัตว์พาหนะหลายสิบตัวปรากฏตัวหน้าประตูเมืองล้วนเป็นสัตว์ประหลาดสูงใหญ่ดุร้ายกีบเท้ามือหือมาย่ำพระสุธาเสียงทุ้มต่ำน่าสะพรึงกลัวกิเรนดำรูปร่างคล้ายกิเรนและมีสายเลือดของมันอยู่น้อยนิดนี่เป็นสัตว์พาหนะที่ใหญ่ยิ่งพวกเขาเนี่ยเป็นคนจากหัวเมือง สัตว์พวกนี้หุ้มเกาะทองคำดำส่องแสงมันขมับกระจายพลังยิ่งใหญ่ ล้วนไม่ธรรมดามีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่บนสัตว์พาหนะมีเพียงนางที่สวมชุดสีเงิน สวยสดงดงามสุดแสนคนจากหัวเมืองมาลาดตระเวนให้ความสำคัญกับการคัดเลือกครั้งนี้ยิ่งนักผู้คนอุทานกัน รีบไปเถิดมีคนตะโกนลั่น ผู้คนเนี่ยถอยหลบไม่กล้าขวางคนเหล่านี้ โชคดีกิเลนดำเหล่านั้นก้าวช้าลงไม่พุ่งชนอย่างจองหองเยืองย่างอย่างเป็นระเบียบล้อมรอบหญิงสาวชุดเงินมุ่งหน้าไปยังหัวเมืองหลัก หยุดดูได้แล้วรีบพักผ่อนพรุ่งนี้จะเริ่มคัดเลือกแล้วปู่สามเตือนชายหนุ่มในหมู่บ้าน ให้พวกเขาพักผ่อนเอาแรง วันรุ่งขึ้นทุกผู้คนตื่นเต้นแต่เช้าตรู่ ถูกพาเข้าไปในลานประลองขนาดใหญ่กลางเมืองการประลองจัดขึ้นที่นี่ทว่าการคัดเลือกยังไม่เริ่มต้นสัตว์พาหนะหลายสิบตัวที่ปรากฏตัวแล้วเนี่ยยิ่งกว่านั้นเจ้าเมืองวัยชราก็มาพร้อมกับ หญิงชุดเงินที่มาเยือนเนี่ยเมื่อวานนี้ ทุกท่านล้วนเป็นผู้นำเนี่ยระแวกนี้ครั้งนี้นำกลุ่มคนหนุ่มสาวที่แข็งแกร่งที่สุดตระกูลมาด้วยข้าคิดว่ามีข่าวที่พวกเจ้าควรรู้เจ้าเมืองกล่าว ทุกคนชะงักสิ่งที่เขากล่าวได้เกี่ยวข้องกับการเข้าเลือกผู้กล้ายายจึงพูดถึงเรื่องนี้ ไม่นานทุกคนก็กระจ่างใจ เจ้าเมืองชราหวาดกลัวทหารเหล่านี้กำลังเนี่ยช่วยพวกเขาสืบข่าว นี่เป็นทูตจากหัวเมือง นอกจากควบคุมการแข่งขันคัดเลือกในแต่ละแห่งแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งเจ้าเมืองชราแนะนำหญิงชุดเงินเนี่ยก้าวออกมาเดินขึ้นแท่นสูงแล้วทอดมองผู้คนนางเรอโฉมแต่สีหน้าเยือกเย็นเล็กน้อยค่อยๆขี้ม้วนภาพออกมาแล้วตึงมันกลางอากาศ พวกเจ้าใครเคยเห็นคนผู้นี้บ้าง ม้วนภาพส่องแสง รอยกลางอากาศพลังลึกลับไหลเวียนในภาพคือหญิงคนหนึ่งรูปร่างสูงระหงเส้นผมสีเงินส่องแสงระยิบระยับแววตาเป็นประกายงดงามดังภาพฝันหญิงในภาพยังสาวแรดูอายุไม่เกิน 18-19 ปีแต่ไม่มีความอ่อนต่อโรคแม้แต่นิดมีกลิ่นอายเหนือข้อพิพาท แม้สีหน้าของนางจะราบเรียบแววตาสุขใสแต่กลับมีแรงกดดันทะลุออกมาจากม้วนภาพทำให้คนใจเต้นระซับมันเป็นแค่ม้วนภาพเท่านั้นกลับมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่ปานนี้หากตัวจริงปรากฏตัวจะเป็นอย่างไรน่าตกใจเหลือเกิน ที่นี่ตกอยู่ในความเงียบทันที มีคนเห็นนางไหมหญิงชุดเงินถาม ขอบังอาจถามใต้เท้าหญิงผู้นี้เป็นใครมีคนพึมพำด้วยความไม่เข้าใจอย่างยิ่ง ทั้งที่เป็นการประลองคัดเลือกผู้กล้าใหญ่จึงเกิดสถานการณ์แบบนี้เฮ้อเสียงขึ้นหัดในลำคอแว่วมาหญิงชุดเงินเนี่ยกวาดตามองอย่างเยือกเย็นคนคนนั้นเนี่ยราวกับถูกสายฟ้าฟาดร่างกายเนี่ยโคงเคนถอยหลังเนี่ยโซเซออกไป ทุกคนทำหน้าตกใจทูตจากหัวเมืองนี้แข็งแกร่งนักแค่เพียงส่งเสียงในลำคอก็ทำให้คนรับมือไม่ไหวยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนแต่ดูจากอายุของนางก็ไม่มากทำให้หนุ่มสาวมากมายเกิดความรู้สึกสิ้นหวัง เจ้าเมืองชรากระแอมกายแล้วพูดว่าทุกคนอย่าพูดให้มากความมีคนเห็นหญิงผมเงินคู่นี้หรือไม่มันสำคัญมากคนมากมายต่างสายหน้าบ่งบอกว่าไม่รู้ไม่เคยพบเจอหญิงผมเงินคู่นี้มาก่อนนางเนี่ยเหนือธรรมดาสามัญหากเคยเห็นจะไม่มีทางลืมเลือนเด็ดขาด นางหนีเข้ามาที่นี่หากพวกเจ้ารู้จงรีบรายงานจะตบรางวัลให้อย่างงาม หญิงชุดเงินพูดพลางกวาดตามองทุกคนฝูงชนมองม้วนภาพด้วยความตะลึงหญิงผมเงินต้องยิ่งใหญ่จนน่าตกใจโดดเด่นกว่าทูตหญิงเนี่ยตรงหน้ามากโหร้ายกาจยิ่งกว่า ใครทำร้ายนางถึงต้องหนีมาที่นี่ พูดไปพวกเจ้าก็ไม่รู้หญิงสาวชุดหนึ่งขึ้นหับ จากนั้นเนี่ยก็พึมพำว่าใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียนเป็นผู้ทำร้ายนางต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าล่าสุดนางบาดเจ็บสาหัสคนคนนี้สำคัญอย่างมากใต้เท้าท่านนั้นต้องตามนางให้พบยากนัก ซือหาวได้ยินชัดเจนหญิงผมทองคนนั้นเป็นศัตรูของใต้เท้าหนุ่มตำหนักเซียหรือ เมื่อเนี่ย นะต่อสู้กันต่อเนื่องสุดท้ายก็พ่ายบาดเจ็บสาหัสหนีไปจากที่นี่ ใจเขาเต้นไม่เป็นระสับเขารู้ตั้งแต่อยู่ในโลกมนุษย์แล้วว่าตำหนักเซียนน่ากลัวปานใดแต่หญิงคนนี้กลับกล้าเป็นอริต่อสู้กับตำหนักเซียนเขาเคยได้ยินว่าใต้เท้าหนุ่มของตำหนักเซียนประดุจขุนเขากดทับใจทุกคน คนรุ่นเดียวกันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขายากจะเหนือกว่าได้ และหญิงคนนั้นกลับต่อสู้ดูเดือดกับเขาไม่หยุดสุดท้ายก็หนีไปอย่างบาดเจ็บรอดไปได้ช่างน่าตะลึงจริงๆ ข้าเจอกับท่านผู้นั้นของตำหนักเซียนไวปานนี้เชียวและจะเกิดสงครามหรือสื่อหาวรำพันในใจ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใต้เท้าหนุ่มของตำหนักเซียนที่ว่าคงจะมาเช่นกันเข้าสู่ดินแดนผืนนี้กำลังตามหาหญิงผมเงินที่นี่จะกลายเป็นสถานที่โกลาหลหากมีข่าวให้รีบรายงานหญิงชุดเงินเนี่ยหันหลังแล้วเดินออกไปไกล จู่ๆแววตาของซือหาวก็สั่นระริก เมื่อคู่ขายว่าเขาเห็นแสงสีเงินผ้ามัวนักกับคลิปผ่านไปทำให้ใจเนี่ยของเขาเต้นระสับ หรือว่าหญิงคนนั้นมาแล้วจะลงมือที่นี่ หากเป็นเช่นนี้ท่านผู้นั้นของตำหนักเซียนคงปรากฏกายเป็นแน่ นะครับเอ๊ะ หญิงเนี่ยชุดเงินหยุดชะงักลูกประคำเนี่ยบนข้อมือส่องแสง มันเป็นประคำที่ ฝนเนี่ยจากกระดูกสีทองแต่ละเม็ดโปร่งแสงทำให้นางตกใจระวัง นางร้องเสียงหลงขึ้นมาราวกับเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ ผู้กล้าสวมชุดเกราะทองคำดำเนี่ยรอบกายเหล่านั้นพุ่งออกไปคุ้มกันนางทันที มือถือดาบขวานหอกทองแดงและอาวุธเล็งทุกสารทิศ เปี้ยงเสียงดังขึ้นรำแสงรอยร่อง หญิงชุดเงินเนี่ยบีบยันแผ่นหนึ่งแหลกสลายโดยพลันนางกำลัง ตื่นเนี่ยกำลังเตือนด้วยเคล็ดวิชา รานประลองชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาทันทีผู้นำจากแต่ละเผ่ารวมถึงหนุ่มสาวเหล่านั้นต่างก็ตะลึงพวกเขาตระหนักได้ว่าหญิงในภาพอาจปรากฏกายแล้ว ประคำกระดูกสีทองบนข้อมือของหญิงชุดเงินส่องแสงโชติช่วงปกป้องนางด้วยม่านแสงปกคลุมอย่างแน่นหนายิ่งไปกว่านั้นอักขระสีทองพุ่งออกไปยังตำแหน่งนั้นไม่ขาดสาย ซือหาวตะลึงมันเป็นตำแหน่งเดียวกับที่หางตาของเขาเห็นแสงสีเงินเมื่อคู่นี้เท่ากับว่าประคำกระดูกบนมือของทูตหญิงจากขัวเมืองเป็นอาวุธล้ำค่า สัมผัสได้ถึงหญิงในภาพคู่นั้นเลย เขานำดวงตาที่มีตาดำสองลูกออกมาเงียบๆแอบมองแวบหนึ่งพบว่าเส้นขอบฟ้ามีแสงสีแดงกระพริบแล้วหายไปโดยสิ้นเชิง เขาถอนหายใจแผ่วเบาจำเป็นต้องบำเพ็ญจนมีตาทิพย์ของตนเองเอาแต่ใช้ดวงตาเนี่ยดวงนี้ ทำให้เขารู้สึกว่าตนพึ่งพามันมากไปจำต้องมีตาทิพย์ของตน เพียงแต่ว่า ไม่ว่าเนี่ยตาทิพย์แขนงใดก็สามารถนับก็ตามล้วนบำเพ็ญให้สำเร็จได้ยากยิ่ง นักพจน์เนี่ยทั่วร่ามากหรือขนานับแต่มีไม่กี่คนที่เปิดตาทิพย์ได้ ขณะเดียวกันแสงของประคำสีทองของหญิงชุดเงินก็หายไปมนหมองอับแสง จะเห็นได้ว่ามันมีประสาทสัมผัสเฉียบแหลมปานใด ใต้เท้าจะไล่ตาม ไปไหมเจ้าเมืองไหวกระพริบเนี่ย หญิงชุดเงินอายุยังน้อยทว่ามีอำนาจใหญ่หลวงเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองตอนนี้สีหน้าซีดเผือกนางรู้ดีแก่ใจว่าหญิงลึกลับคนนั้นน่ากลัวปานใด จะไล่ตามไปได้อย่างไรนางมาหาเบาะแสบางส่วนเท่านั้นไม่มีทางปะมือได้แม้ฝ่ายจะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่นางรับมือได้ สิ่งที่นางเนี่ยพึ่งพาได้มีเพียงประคำกระดูกสีทองเท่านั้น ใต้เท้าตำหนักเซียนท่านนั้นเป็นผู้ประทานให้เพื่อปกป้องให้นางปลอดภัยแต่หาก รุกจู่โจมต้องอันตรายเป็นแน่รอที่นี่ห้ามใครบูมบามเด็ดขาดรอคอยการมาของใต้เท้าท่านนั้นน้ำเสียงของหญิงชุดเงินเนี่ยเด็ดขาด 15 นาทีผ่านไปเสียงฟ้าคำรามเนี่ยดังขึ้นฟ้าดินสั่นไหวสะเทือนจนเรือลมพุ่งผ่านมีลำแสงปรากฏบนนภาพุ่งมาอย่างรวดเร็วน่ากลัวอย่างน่าตกใจเขาเร็วเหลือเกินนักพจน์ทุกคนรู้สึกเหลือเชื่อ พุ่งมาจากเส้นขอบฟ้า เข้ามาใกล้ในเสี้ยววินาทีตูมสุดท้าย พาเนี่ยนะครับนภาก็ระเบิดร่างเรือนรางปรากฏกาย ส่องแสงไม่จบไม่สิ้นยืนตะงานกลางในอากาศดุจเทพสวรรค์ ทำให้คนเนี่ย นะทำให้คนอยากจะคุกเข่าลงไปกราบคารวะยังอดไม่ได้ มองเห็นร่างของเขาไม่ชัดเจนเพราะมีอักขระสว่างไสวห่อหุ้มลึกลับยิ่งใหญ่แต่สัมผัสได้ว่านี่เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งแผ่กลิ่นอายท่วมท้นท้องฟ้า เขาดุจดังมังกรถือกำเนิดทำให้ผู้คนสั่นสะท้านทรวงในเห็นเพียงในตารุ่มลึกคู่นั้นภาพข้างในน่าสะพรึงกลัวอย่างมากดาราดวงแล้วดวงเราโคจรไอปฐมการตลบอบอวนราวกับเปิดฟ้าแยกดินแดน ทั้งที่เป็นดวงตาแต่กับสะท้อนภาพน่ากลัวเช่นนี้เมืองเขามีทวนวงเดือน อัครากระพริบแป๊บป๊าบยิ่งใหญ่สะเทือนขวัญผู้คนแทบจะกลืนไปทั้งไปกับมิติประหลาดและน่ากลัวที่สุดทวนวงเดือนมิติ ใจซื้อหาเต้นละสับมันเป็นอาวุธล้ำค่าหายากในโลกล้อมจากกระดูกดั้งเดิมของสัตว์ทะลุมิติ ด้วยเหตุนี้จึงทะลุมิติมาจากที่ห่างไกลสุดแสนได้ บางทีอาวุธยิ่งใหญ่ป่านนี้อาจมีเพียงใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียนคู่นั้นที่ได้ครอบครองประมาทเนี่ยประมาณค่านะครับของมันไม่ได้เพราะหายากเหลือเกิน อยู่ไหนเสียงเขาราบเรียบเพียงฟังก็รู้ว่าเป็นคนที่สุขุมเยือกเย็นมั่นใจนิ่งเฉยเนี่ยและยิ่งใหญ่ ใต้เท้านางไปทางนั้นแล้วหญิงชุดเงินเนี่ยชี้ไปยังตำหนัก หนึ่งทางนอกเมืองตอนนี้สีหน้าของนางดีขึ้นเล็กน้อย เจ้าไม่ต้องกังวลปลาคำกระดูกที่ข้าให้เจ้าจะปกป้องเจ้าใต้เท้าหนุ่มตำหนักเซียนพูดอย่างสงบเจ้าค่ะหญิงชุดเงินพยักหน้าชายหนุ่มถือทวนวงเดือนกลางอากาศประหนึ่งราชันเทพเจ้ามาเยือนทุกอนูผิวหนังพ่นอักขระเส้นผมยาวปล่อยสยายหลับตาสัมผัสเงียบๆมีพลังอำนาจกวาดผ่านทุกหนแห่งอยู่รำไรทำให้ทุกคนใจสั่นระริก อย่างดีที่เขาเพียงแค่กำลังค้นหาหญิงผมเงินเท่านั้นหากได้เพ่งเล็งฝูงชนมิฉะนั้นผู้นำราชาหนุ่มเหล่านี้คงทรุดลงไปเป็นกองกับคืน คงจะเป็นดวงจิตของนางตั้งใจชักนำข้ามาที่นี่ผ่านไปชั่วครู่ใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียนก็เอ่ยปากอย่างสงบเช่นเดิมไม่ผิดหวังแต่อย่างใดใต้เท้าโปรดอภัย หญิงชุดเงินกล่าวขอโทษ ก้มหน้าเนี่ยรับผิดแม้ฐานะของนางจะไม่ธรรมดาแต่เมื่อเทียบกับชายตรงหน้ายังห่างไกลเหลือเกิน แต่เท้าหนุ่มท่านนี้คงจะบงการความเป็น ไปของสวรรค์ภายในภายนอกและก็ภายหน้าเป็นแน่ ทั่ว 3,000 แคว้นมีไม่กี่คนทัดเทียมเขาได้ไม่โทษเจ้าร้ายแห่งก็เป็นเช่นนี้ดวงจิตของนางปรากฏทุกที่สร้างอุปสรรคแก่ข้าเพื่อหลบหนีได้ง่ายขึ้น เขาพูดพลางยกทวนวงเดือนวาดกลางอากาศสิ้นเสียงดังปังมิติแตกละเอียดปรากฏเป็นเส้นทางในพริบตาภาพนี้น่ากลัวผิดปกติพานุภาพทวนวงเดือนเลิศล้ำทั้งยังสามารถทะลุมิติ เขาตะลุยไปทั่วร่าได้อย่างอิสระไปได้ทุกสารทิศ จู่ๆเขาก็หยุดไม่เดินเข้าไปพึมพำว่าบางทีนางอาจจะจงใจวางกับดักอาจจะไม่ใช่ดวงจิตไม่แน่ว่าร่างจริงคงอยู่ที่นี่ เขาเนี่ยกวาดสายตามองฝูงชนอีกครั้งทุกคนใจเต้นไม่เป็นระสับรู้สึกแรงกดดันมหาศาลจิตจวนจะระเบิดแล้วมันเป็นพลังอำนาจปานใดกันเพียงแค่แวบแววตาเนี่ยก็ทำให้ต้านทานไม่ไหว ซือหาวยืนอยู่เนี่ยตรงนั้นเช่นเดียวกับคนอื่นไม่พิเศษแต่อย่างใดเขายังอยู่ในขั้น ตอนของการแปลสภาพไม่ยอมใช้เคล็ดวิชาไม่อยากเปิดศึกกับผู้ใดง่าย พวกเจ้าเนี่ยค้นหาต่อไปมีอะไรจงรีบรายงานใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียน ถือทวนมิติ ดังปังเกิดเสียงดังน่ากลัวปานคลื่นยักษ์ทะลุมิติไปยังนอกเมืองซือหาวมองดูพวกเขาจากไปทวนวงเดือนด้ามนั้นคุ้นตานักมันเป็นวัตถุล้ำค่าสูงส่งเมื่อใดจะได้ครอบครองเขารู้ว่าซือยี่เองก็มีอาวุธเช่นนี้เช่นเดียวกัน เสียดายที่ของแบบนี้สูงเกินอาจเอื้อมพบเจอได้ยากบนโลกอยู่ในกำมือของผู้ที่มีวาสนา นะครับขณะเดียวกันซือหาวนึกถึงข่าวลือว่า ทราบเรื่องจากเขาอมตะตอนอยู่บนโลกว่าสวรรค์ก็มีผู้มีตาดำสองลูกเช่นกันพานุภาพสะเทือนแคว้นสวรรค์ตะวันตก สถานโลกาเข้าร่วมสำนักสวรรค์ล่มในตอนหลัง ใช่เขาไหมซือหาวไม่รู้แม้กระทั่งไม่สามารถยืนยันได้ว่าซือยี่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เรื่องนี้เนี่ยทำให้ทุกคนในลานประลองหวั่นวิตกเราชายหนุ่มต่างก็สิ้นหวังอายุเท่ากันแต่เมื่อเทียบกับอัจฉริยะคนนี้ยังห่างไกลกันมากโข พวกเจ้าอย่ารู้สึกสิ้นหวังปลายเท้าท่านนั้นไร้เทียมทานใน 3,000 แคว้น ไม่ใช่คนเนี่ย เดียวนะครับไม่ใช่คนโลกเดียวกับพวกเราอย่าใส่ใจเจ้าเมืองเนี่ยไหวปอบประโลม ทั้งยังบอกกล่าวทุกคนว่าหากทำดีในการเข้าเลือกสามารถเข้าร่วมสำนักบางแห่งเพื่อยกระดับตนเองนี่เป็นโอกาสที่เลอค่าครั้งหนึ่ง การเข้าเลือกหยุดชะงักเพราะเรื่องนี้จึงจะจัดกันไปในวันถัดไป อย่างไรก็ตาม เพียงวันเดียวเท่านั้นเกิดเรื่องราวมากมายกับเมืองไหว มีบุคคลลึกลับมาเยือนไม่น้อย ราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง คนเหล่านี้ล้วนเลิศล้ำ ผู้สูงศักดิ์ซื่อหาวใจเต้น เขาเห็นเนี่ยบางคนนะ ล้วนเนี่ยอยู่ในขั้นผู้สูงศักดิ์แต่มีฐานะเป็นข้ารับใช้มาเพื่อหาเบาะแสเท่านั้น เขาระวังตัวมากขึ้น ผู้มาเยือนเนี่ยมีมากขึ้นและเก่งกล้าขึ้นเรื่อยๆทยอยมาปรากฏตัวในเมือง เห็นได้ชัดพวกเขาเนี่ยมาจากอิทธิพลที่ต่างกัน ต่างกำลังตามหาหญิงสาวผมเงิน มันเนี่ยไม่ชอบมาพากล นางทำอะไรกันแน่ ควรค่ายคนมากมายปานนี้ตามหาหรือ ซื้อหาวชะงนใจ วันต่อมาภายในลานประลองชายหนุ่มแต่ละชนเผ่า มากันเนี่ยพร้อมเพรียงกัน การคัดเลือกเริ่มต้นขึ้น นี่เป็นขั้นแรกของงานใหญ่ แต่ละดินแดนต่างให้ความสำคัญ การคัดเลือกของเมืองเราง่ายมาก ไม่ต้อง ต่อสู้เอาเป็นเอาตายสำคัญที่การทดสอบศักยภาพของพวกเจ้า ครั้งนี้มีคนพุ่งทะยานเป็นการ ยิ่งดี หากไร้ความสามารถเช่นนั้น ขอเพียงมีพรสวรรค์มากพออาจถูกสำนักบางแห่งเลือกไป นี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่ง ภายในลานประลองมีท่อนหินขนาดใหญ่ รวมถึงหม้อทองแดงที่หนักอยู่แสนเนี่ยนะครับหนักสุดแสนด่านแรกเป็นการทดสอบพละกำลัง ชายหนุ่มหมู่บ้านจูต่างคือเขิมทยอยออกไปข้างหน้า คนจากชนเผ่าอื่นก็เช่นกัน พากันเนี่ยปรับลมหายใจเพื่อใช้พละกำลัง ยกชายหนุ่มข้างๆ ยกหม้อทองแดงหนัก 6,000 ชั่งขึ้นทันทีทันใดถือว่าไม่เร็วนักทำให้คนต่างก็เนี่ยชายตามองดูข้าชายหนุ่มเผ่าเสือดำคนหนึ่งก้าวออกมาท่อนแขนเปลือยเปล่า พื้นหนังเนี่ยสีแทน มันขมับเขาตะโกนเสียงดังและยกหม้อหนัก 9,000 ชั่งขึ้นในพริบตา นี่เป็นพลังกายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับชายหนุ่มชนเผ่าสามัญทั่วไปถือว่ายอดเยี่ยม อย่างยิ่งแล้วฝูงชนต่างก็กู่ร้อง ดีทรงพลัง เพียงสะบัดมือก็มีพลังหมื่นช่าง เมื่อเนี่ยเติบใหญ่จะเป็นชายชาตรีเสือหาวอยู่ในลานประลองเช่นกัน เขายกแผ่นรองโม่หินเนี่ยชิ้นหนึ่งขึ้นมาชั่งน้ำหนักแล้ววางลง เขาเงยหน้าขึ้นแล้วแสดงสีหน้าตกใจโดยพลัน ดวงแสงสีทองสว่างไสวปกคลุมคนคนหนึ่ง ปานเนี่ยลูกไฟกำลังเริงระบำ ส่องเนี่ยสะท้อนครึ่งฟ้าเขาเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ใช้ปีกสีทองคู่นั้นเหินเวหากินไอมืดฟ้ามัวดิน นั่นมันเจินกู้ คนมากมายจากที่เมืองไหวเนี่ยยอมไม่ขาดคู่สูงศักดิ์เมื่อเห็นฉากนี้ต่างก็ตกตะลึงพึงเพลิดอดไม่ได้จะอุทาน คู่สูงส่งแต่กำเนิดของเผ่าพูด ผู้กำเนิดพร้อมกับหอกเลือดในมือ เลือดที่สวรรค์ประทานให้เขากลายเป็นหอกศึก ถูกขนานนามว่าทะลวงสรรพสิ่งในโลก มีผู้กล้าตกตะลึงเมื่อรู้ตัวตนของเขา ซือหาวแปลกใจเพียงหนึ่งวันหนึ่งคืนก็มีผู้สูงศักดิ์มาอีกแล้วเรื่องนี้หาได้ปกติต่างก็มาเพราะ หญิงผมเงินคู่นั้นเลย น้องชายของเขาเนี่ยล้ำเลิศมากแล้วเขาเนี่ยเป็นพี่ชายที่กำเนิดมาพร้อมกับหอกเลือดว่ากันว่ายอดเยี่ยมกว่าน้องชายไม่รู้กี่เท่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุค ซือหาวเคยปีนขึ้นฟ้าในโลกแห่งความว่างเปล่าเคยต่อสู้กับน้องชายเขาบนหอนกยุงทองแดงคนคู่นั้นแข็งแกร่งอย่างมากต่อมาผู้คนก็อุทานเมื่อเห็นหลายร่างเหินเวหามาหยุดลงเหนือเมืองไหวส่องแสงสว่างเจิดจ้าจากนั้นก็หายไปในที่ห่างไกล ผู้สูงส่งแต่กำเนิดหลายคนปรากฏกายพร้อมกันเช่นนี้ดูแล้วตำนานคงจะเป็นเรื่องจริงผู้คนกระซิบกระซาบข้ารับใช้จากอิทธิพลใหญ่หลวงเหล่านั้นลุกขึ้นกลับไปรายงานข่าวกันละนาวซือหาวตกใจไม่คิดว่าเนี่ย จะมีผู้สูงส่งแต่กำเนิดหลายคนปรากฏตัวในเมืองเล็กปานนี้ เรื่องพิลึกเกินไปแล้วปีศาจสาวใจซือหาวกระตุกรีบเก็บกินอายตนเองไม่อยากถูกเห็นเข้าพูดคุยในอะไรกับนางตอนนี้ ไม่คิดว่าแม้แต่นางก็มาต่อมาชาวเมืองไหวเนี่ยก็ต้องตะลึงไม่เห็นใต้เท้าหนุ่มแห่งตำหนักเซียนคนนั้นข้างกายเนี่ยเขามีหญิงสาว ชุดขาวคนหนึ่งงดงามเหนือสามัญ ซือหาวนิ่งงันหญิงคนนั้นคือเย่ฉานแน่นอนว่าเป็นร่างหลักอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งสองเดินเคียงข้างกันส่องแสงตั้งแต่หัวจรดเท้ากำลังค้นหาอะไรบางอย่าง โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณมากครับ